บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เรือพระราชพิธีกับงานอนุรักษ์ศิลปะไทย เรือพระราชพิธีคืออีกหนึ่งศิลปกรรมอันวิจิตรงดงาม ที่ต้องใช้ช่างที่มีฝีมือความชำนาญอย่างสูงในการต่อเรือ เรือพระราชพิธีจึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติไทย
นับจากที่ปีพุทธศักราช 2490 ที่รัฐบาลได้มอบหมายให้กรมศิลปากร ซ่อมแซมเรือทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่อู่เรือแห่งนี้นะคะแล้วก็ทรงเห็นว่าเรือทุกลำเนี่ยยังสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ นะคะจึงโปรดเกล้าให้ฟื้นฟูประเพณีการเสด็จพระราชดำเนินชลมารคกระบวนพยุหยาตราชลมารคขึ้นนะคะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เรือพระราชพิธี คือสถานที่รวบรวมเรือพระราชพิธีที่ยังถูกใช้งาน โดยถูกเก็บและจัดแสดงภายในพื้นที่อาคารสองหลัง แบ่งเป็นอาคารสำนักงานของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เรือพระราชพิธี และอาคารห้องจัดแสดง เรือพระราชพิธี ที่รวบรวมเรือพระราชพิธีอันวิจิตรงดงาม ให้แก่ผู้ที่สนใจได้เข้าชม
มันสมควรที่จะได้รับการอนุรักษ์แล้วก็สืบทอดต่อไปอะค่ะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วศิลปวัฒนธรรมทางด้าน แกะสลักไม้หรือแม้กระทั่งการลงรักปิดทองพวกนี้จะหายไปหมด
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี จึงเปรียบได้ดังพิพิธภัณฑ์ที่ทำหน้าที่อนุรักษ์ และเผยแพร่มรดกของชาติสู่ชนรุ่นหลัง เพื่อให้ศิลปกรรมอันงดงามนี้อยู่คู่ชาติไทยต่อไป ไทยเบฟขอบันทึก พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เรือพระราชพิธี กับงานอนุรักษ์ศิลปะไทย เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน